อังคณาเขาออกมาประณามแล้วนะผิดปฏิญญาและออตตาวาขอบคุณค่ะ เป็นการประณามที่หนักหน่วง เขมรจุกอะ ขอบคุณมากเลยนี่ถ้าไม่ได้มึงเนี่ยเขมรไม่กล้านะเขมรกลัวไปเยอะเลยเนี่ยตั้งแต่มึงออกมาโพสเนี่ยคือเขมรกลัวไปเยอะเลยนะ ปีกกล้าขาสั่น ผมนะนอกจากอังคณาเนี่ยก็มีเวนอีกคนนึงนะครับผมนะไอชื่ออะไรนะไอใบตองแห้งอะไรอย่างเขาบอกว่ารู้สึกนะรู้สึกผมรู้สึกเหมือนพวกข้างชาติ ใจจดจ่อรอให้มีทหารขาขาด เพื่อจะได้ด่าคุณอังคณา รอนะฮะสภานะฮะสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะฮะเหลือแค่ให้มีกมธ.ยกร่างอย่างเดียวนะฮะกมธ.ก็ฟังความเห็นจากรัฐสภาแต่งตั้งนะก็จบแล้วนะครับคือกมธ.ฟังความเห็นจากรัฐสภาแต่งตั้งนะครับไม่มีสสรในการช่วยก็ก็จบแล้วครับเพราะว่าสภานะฮะเออนะครับสภาก็ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองเพราะนั้นนะครับเพราะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญก็อาจจะยากหน่อย นะฮะอาจจะยากหน่อยนิดนึงนั่นเองนะครับผมนะเพราะนั้นนะครับถึงบอกนะฮะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับสถานการณ์นะฮะมันก็เขาเรียกว่าไปอยู่ในกระบวนการของชายแดนซะเยอะนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของนะครับทหารนะฮะที่อย่างที่เราทราบข่าวนะครับว่าโดนระเบิดกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็ขาเสียขาไปข้างหนึ่งทำให้เสี่ยหนูต้องเดินเกมนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะก็ ตอนนี้นะฮะอังคณาเขาออกมาประณามแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้อังคณาเขาออกมาประณามแล้ว นะจากการที่ไปด่านะฮะจากการที่ไปด่ากันจอมพลังว่าไปเปิดเสียงหนวกหูเขา นะฮะเป็นการประณามที่หนักหน่วงมากนะครับอังคณาอังคณาเนี่ยนะครับประณามได้หนักหน่วงมากนะครับผมนะฮะเออนะครับ ขอประณามฝ่ายเขมร ที่ลักลอบรื้อลวดหนามเพื่อเข้ามาฝั่งไทย และระเบิด ว่าผิดสัญญาออตตาวาปฏิญญาร่วมหกยี่สิบหกตุลา ขอบคุณค่ะ โอ้โหฟังแล้วเขมรแบบฟังแล้วเขมรแบบ เขมรจุกอะนะฟังแล้วเขมรแบบกลัวกลัวเลยอะ กูกลัวเลยอะนะแต่เวลามึงไปด่า เวลา เวลามึงไปด่ากันจอมพลังอะเบาเบานะฮะเออการเปิดลำโพง มันเป็นการที่ทำลายสิทธิมนุษยชนแล้วทำให้ประเทศไทยอยู่ในเวทีโลกลำบากโอ้โหมึงขู่ไปยันโลกอะ เออแต่เวลามึงประณามฝ่ายเขมรประณามฝ่ายเขมรที่ลักลอบหรือลวดหนามเข้ามาฝั่งแล้วมึงไม่ได้พูดนะมึงพิมพ์ นะฮะและระเบิดพูดสั้นๆก็คือผิดปฏิญญาและออตตาวาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมึงมากๆนะ ขอบคุณมากเลยนี่ถ้าไม่ได้มึงเนี่ยเขมรไม่กล้านะ นะคือเขมรกลัวไปเยอะเลยเนี่ยตั้งแต่มึงออกมาโพสเนี่ยคือเขมรกลัวไปเยอะเลยนะเออ คือ เขมรแบบโอ้ยนะฮะสั่นเลยขาแบบโอ้โหนะฮะ ปีกกล้าขาสั่น นะฮะแล้วมีอีเวนอีกคนนึงนะครับผมนะฮะนอกจากอังคณาเนี่ยก็มีอีเวนอีกคนนึงนะครับผมนะไอชื่ออะไรนะไอใบตองแห้งอะไรอย่าง นะฮะเขาบอกว่ารู้สึกนะฮะรู้สึกผมรู้สึกเหมือนพวกข้างชาติ ใจจดจ่อรอให้มีทหารขาขาด เพื่อจะได้ด่าคุณอังคณา เขาบอกเขาเขาไม่ได้ด่าผมนะเขาด่าพวกพี่อ่ะ เขาบอกว่าพวกพี่เนี่ยเหมือนพวกข้างชาติ นะฮะรอจดใจจดใจจ่อให้มีทหารเนี่ยนะฮะขาขาดนะครับแล้วก็ใช้จังหวะเนี่ยเพื่อด่าอังคณา นะฮะคุณใบตองแห้งครับ นะฮะคุณใบตองแห้งครับ นะครับเขาด่ากันจนมันมันเขาด่ากันจนมันจะแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วมึงไม่ได้ฟังเลย นะครับ เขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมแต่เมื่อมันเกิดมาแล้วเขาก็เลยถามมึงว่าแล้วทำไมปฏิบัติการปฏิบัติแตกต่างกัน มึงต้องรอให้สังคมกดดันออกมาประณามแต่ตอนกันจอมพลังแม่งเอาวิทยุลำโพงลำโพงไปเปิดเนี่ยวันเดียวเองมึงออกมาประณามแล้วแต่นี่ทหารทหารสูญเสียขาไปตั้งกี่วันมึงมึงต้องรอให้สังคมโซเชียลโซเชียลต่างๆมากดดันกันมึงแล้วมึงก็ออกมาประณามแบบคำรามแบบน่ากลัวมาก ถ้าไม่มีคนพูดถึงมึงถ้าไม่มีคนกดดันมึงมึงจะออกมาพูดไหมไอ้เวรก็แค่นั้นแหละ มึงจะบอกว่าข้างชงข้างชาติเรื่องของมึงนะฮะเพราะว่ากูมีชาติประเทศเดียวกูมีกูมีสัญชาติแค่ประเทศเดียวกูไม่ได้ถือสองสัญชาติแบบมึงนะคือสัญชาติเขมรนะครับไทยนะฮะบางคนก็มอนเตเนโก นะฮะบางคนก็สัญชาติพม่าบางคนก็อะไรสัญชาติมาเลเซีย กูถือสัญชาติเดียวนะครับเพราะถ้ากูไม่มีแผ่นดินกูก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วนะครับแล้วไม่กูรักได้ไงล่ะนะไม่กูปกป้องเหรอนะสิ่งที่กูปกป้องคืออะไรกำลังใจที่ให้กับทหารกำลังใจที่ให้กับแนวหน้านั่นคือสิ่งที่เราทำได้ นะฮะเออนะครับทหารจะผิดมันมีทุกองค์กรมันมีคนดีและคนไม่ดีแต่เมื่อเกิดภัยความมั่นคงมึงไม่เชื่อมั่นทหารแล้วมึงจะเชื่อมั่นมึงหรือไง แล้วมึงทำอะไรอ่ะใบตองแห้งคือมึงทำอะไรวันวันมึงทำอะไรอ่ะ อ่ะแล้วกบวันวันมึงทำอะไรก็กูไม่ทำอะไรไงกูรู้ว่ากูไม่ได้ทำอะไรมากกูถึงต้องให้กำลังใจเขาไง มึงคิดไม่ได้หรอ นะฮะเออ นะครับมึงนี่นะฮะ อายุเยอะแล้วก็แบบว่า แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นโอกาสแล้วนะครับถ้าพวกมึงอยากจะไปสัมผัสนะฮะเขตแดนที่มึงบอกว่าเป็นสมมุตินะฮะเออนะครับรอบที่แล้วอาจจะพลาดไปรอบนี้เป้าขันขอบคุณมากๆครับผมนะฮะรอบนี้อาจจะพลาดไปไอ้รอบรอบที่แล้วอาจจะพลาดไปรอบนี้เขาเปิดโอกาสให้แล้วนะครับผมนะฮะใครที่อยากจะไปทัศนศึกษานะฮะดูว่าเขตแดนมันเป็นสิ่งสมมุติหรือเปล่า ก็สามารถไปดูได้นะครับสามารถไปดูได้นะฮะไปเลยนะครับโดยเฉพาะมีคนหนึ่งที่พูดเอาไว้นะฮะในสมัยตอนที่โจมตีกันจอมพลัง นะฮะไปบอกว่านะครับคือดิฉันคือดิฉันอยากจะไปชายแดนกับกันจอมพลังสักสัปดาห์ค่ะ นะฮะตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับคุณน้ำแข็งตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับไปได้นะครับคุณน้ำแข็งตอนนี้ไปได้นะ คือคือถ้าคุณน้ำแข็งไปเนี่ยนะครับคุณน้ำแข็งจะได้สร้างผลงานอีกอย่างหนึ่งที่มากกว่าการ การซ่อมแผ่นไม้กระดานแล้วก็ การเก็บซากกระทงนะฮะ ตอนนั้นก็ งอนนะฮะงอนงอนกันจอมพลังนะครับนะฮะที่ไปบอกว่าไม่สนิทนะฮะบอกว่าสนิทแล้วไปบอกว่าไม่สนิท งอนหึงกันนะฮะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะสนิทก็บอกว่าสนิทสิทำไมต้องบอกว่าไม่สนิทด้วย ตอนนั้นงอนนะฮะตอนนี้ก็เลยตอนนั้นพองอนเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าอยากจะตามคุณกันไปชายแดนสักสัปดาห์หนึ่ง หึง หึงก็เลยต้องแบบนี้ไงนะฮะเออหึงก็เลยต้องแบบว่าอยากจะตามไปชายแดนสักสัปดาห์หนึ่ง นะฮะเออตอนนี้ไปสิตอนนี้มึงไปสิมึงชวนกันไปสิตอนนี้มึงชวนกันไปไปฮันนีมูนดิไป เนี่ยตอนนี้น่าไปมากเลยนะตอนนี้น่าไปมากนะครับผมนะฮะเออนะครับควรจะต้องไปนะตอนเนี้ยนะครับคือคือต้องไปเลยแหละตอนนี้สนุกสนานเฮฮาเพราะมีผู้ให้ดูด้วย มีผู้กันแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังให้ดูด้วย นะฮะยายเล็กบอกว่าไปถ่วงแล้วไม่ได้ไปถ่วงยายเล็กก็ผลักมันไปเลยถีบมันไปอยู่แนวหน้าเลยยายเล็ก ก็มันเก่งไงมันไปด่าเขมรไงให้มันไปด่าเขมรเลยนะมันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับมันแวกแวกแวกอยู่นะ ให้มันไปใช้การทูตการทูตเชิงรุก นะฮะเอออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะอ่ะนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับในเรื่องของชายแดนนะตอนนี้ก็นะฮะสถานการณ์บ้านเรานะครับเป็นช่วงวัดใจนะฮะเป็นช่วงวัดใจนะครับผมนะฮะน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมสูงนะฮะแล้วก็บ้านพี่แจ็คเป็นไงบ้างครับบ้านพี่แจ็คบ้านพี่แจ็คอยู่อยุธยาตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ ใครที่จะไปกินกุ้งเผานะฮะตอนนี้นะครับผมนะฮะยังไม่สามารถเผาได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้เผาตอนนี้น้ำเพียบเลยนะฮะ ตอนนี้อาจจะต้องไปกินกุ้งต้มนะฮะกุ้งต้มกันก่อนนะครับผมนะฮะเออนะฮะไปกินกุ้งต้มก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปกินกุ้งเผา นะฮะพี่แจ็คเอ่อพี่แจ็คชั้นล่างนี่คือมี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 เรือหรือยังครับ นะฮะ พี่มัมแม่เล็กบอกว่ากันไปช่วยน้ำท่วมเอาอีไอไปด้วย พี่มัมบอกคุณกันเอาไอไปด้วยเอาไปเลยเอาไปเดเดี๋ยวมันหึงอีกเดี๋ยวมันก็บอกว่าไหนบอกไม่สนิทอ่ะเดี๋ยวพอกันไปคุยกับคนนี้ไปคุยกับคนนั้นมันบอกว่าไม่สนิทอีก เอาไปด้วยเลยเอามันนั่งเรือไปด้วยนะฮะเออมันจะได้ถ่ายรูปลงโซเชียลนะฮะเออนะครับฝากด้วยนะครับฝากคุณกันด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงกบมโนก็ฝากเอาเหน็บอีอีน้ำแข็งไปด้วยนะ